ตั้งแต่เกิดมาใครไม่เคยเห็นพระเยอะขนาดนี้นี่คืองานตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปหาดใหญ่สงขลาเทศกาลประจำปีที่จัดต่อเนื่องมาสู่ปีที่ ยี่สิบสอง แล้วค่ะทุกท่าน อลังการงานหาดใหญ่นำภาพความเป็นสิริมงคลนี้มาฝากทุกท่านทุกคนเลยนะคะ มีสื่อมวลชนมาอย่างแน่นขนาดคับคั่ง วันเดอร์ดาสตอรี่ก็มารับบุญไลฟ์สด มาถ่ายบรรยากาศ อนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ และเป็นการรวมสงฆ์นานาชาติ รวมท่านเจ้าภาพนานาชาติจริงๆ เพราะว่ามากันถึง สี่ ประเทศ มาจากสิงคโปร์ มาเลเซีย ประเทศไทย แล้วก็อินโดนีเซีย และอาจจะมีประเทศอื่นๆมาด้วย เพราะว่าแน่นขนาดไปหมด คนมาเยอะกว่าปีที่แล้วถึง สอง เท่า ตั้งแต่ปากซอยถนนนิพัฒน์อุทิศ จนถึงท้ายซอยคือฉันเดินวนไปประมาณ สี่ห้ารอบได้เดินรวมไป แปดพันเก้าร้อย บอกเลยว่าทุกย่างก้าวมีแต่ความปลาปลื้มปิติใจ ที่มีคณะสงฆ์เนื้อนาบุญ มีงานบุญใหญ่ ท่ามกลางวิกฤตพระพุทธศาสนาที่มีข่าวทำให้ศีลธรรมเสื่อมโทรมทำให้คนรู้สึกเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ไม่สามารถลดศรัทธาของผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธธรรมคำสอนที่แท้จริงได้ เพราะว่ายังมีพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกเยอะแยะมากมาย ที่พร้อมจะมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับทุกท่านทุกคนที่อยู่เบื้องหน้านี้ ถ้าเรายึดกับข่าวเราก็ไม่ได้มายึดกับศูนย์กลางกาย ไม่ได้ยึดกับธรรมะ ไม่ได้ยึดกับพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราเอาตัวเรามายังค้ำจุนพระพุทธศาสนา ทำทานเพื่อสละความตระหนี่ออกจากใจ ไม่ยึดติดบุคคล ไม่ยึดติดใคร ไม่ยึดติดวัด อานิสงส์ผลบุญก็จะได้เต็มที่กับตัวเราเองดาเลยอยากจะเชิญชวนนะคะ ตอนนี้มีงานตักบาตรพระหมื่นรูป เดือนสิงหาคมของทุกปีจะมีที่หาดใหญ่ เดือนธันวาคมที่กาญจนบุรี และเดือนมีนาคมที่โคราชนครราชสีมา ใครอยากมาทำบุญตักบาตรด้วยกัน หรืออยากอัปเดตข่าวสารการตักบาตรทั่วไทย ติดตามวันเดอร์ดาสตอรี่ไว้ได้เลย ฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้ เอาบุญมาฝากได้บุญด้วยกันนะคะ สาธุ